ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้า มื้อนี้ก้อยสิพามาเอาเส้นขิวปลาสวาย หรือว่าเส้นที่หลายๆคนที่ว่ากินปลาสวายแล้วผิดเอาออกเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งจ้ะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ขั้นตอนแรกนะมันสิมีลายเส้นเนาะจ้ะ ลายเส้นของปลาสวายอยู่ เราก็กรีดไปตามอันที่มันเป็นลายแหละเนาะจ้ะ นี่เป็นลายเส้นเนาะจ้ะที่ก้อยโชว์ให้เบิ่งที่แรกเนาะจ้ะ เราก็สิเอามีดกรีดตามลายตามเส้นอยู่หลังปลาเลยเนาะจ้ะ กรีดลงไปเนาะจ้ะ สังเกตเบิ่งบ่จ้ะ มันสิเริ่มเห็นเป็นเส้นขาวๆแล้วเนาะจ้ะเนาะ เวลาเรากรีดลงไปเรื่อยๆมันสิมีเส้นขาวๆอยู่ข้างในเนาะจ้ะ อันนี้แหละจ้ะนี่คือเส้นกินผิดเนาะจ้ะหลายคนกินแล้วปวดหัวผิดกระบูนนี่จ้ะเป็นเส้นอันนี้เนาะจ้ะเนาะ
เป็นเส้นตัวนี้นะฮะ
ก่อนเราสิไปเฮ็ดอิหยังก็ช่างเราต้องตัดมันออกก่อนเนาะจ้ะเนาะ
ยากกว่าคนตัดหญ้าว่ะ
คันอยากให้มันออกให้เบิดเบิดก็คือแนะนำเนาะจ้ะ
เพราะแม่เราไม่ได้ แค่แบบนี้มันออกมาหมดได้น่ะ
ให้เราให้หั่นปลาสวายน่ะเป็น
เฮ็ดจั่งใดมันสิออกครับ
เป็นชิ้นเป็นชิ้นน้อยน้อยเนาะจ้ะ แล้วเราก็ผ่าตามเส้นอันนี้คือสิออกออกได้เบิดออกได้ดีกว่ากันเนาะจ้ะ อันนี้ก้อยแค่เฮ็ดมาให้เบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะว่าเส้นมันเป็นจั่งใดแล้วมันอยู่หม้องใดเนาะจ้ะ ก้อยก็หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์เนาะจ้ะเนาะ